เนชั่นทีวีของเราเกาะติดเรื่องของการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์เครื่องมือชุดดูแลคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
-19 ล่าสุดมีการเปิดเผยจากเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือว่าปปท.พันตำรวจโทวันนพสมจินตนากุลนั้นเปิดเผยบอกว่าขณะนี้ปปท.ได้มีการตรวจสอบเรื่องที่มีการร้องเรียนเข้ามาที่ปปท.และเรื่องที่ปรากฏตามข่าวณขณะนี้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น 49 แห่งจาก 30 จังหวัดอยู่ในการตรวจสอบนะครับ โดยขณะนี้มีการตรวจสอบไปแล้วมากกว่า 49 แห่ง พบการกระทำในลักษณะของการทุจริตไปแล้วเบื้องต้นเนี่ยนะครับ 10 แห่ง
ค่ะ
ส่งปปช.ไปแล้ว 3 สำนวน อยู่ระหว่างการดำเนินการ หรือว่ามีการเลิกการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งเลขาธิการปปท.บอกว่าการตรวจสอบของปปท.ในขณะนี้เนี่ยเป็นการทำงานในลักษณะของการป้องปรามและให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง เพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล และเน้นโครงการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะมีการจัดซื้อจัดจ้างต่อไป โดยทำงานร่วมกันกับกอรมนนะในการตรวจสอบข้อเท็จจริง คือที่สิ่งที่ปปท.ไปพบนั่นก็คือว่าราคาการจัดซื้อจัดจ้างที่ราคาสูงเกินไป
ค่ะ
ไม่ปรากฏหลักฐานการสืบราคาให้มีการตรวจสอบ หรือคู่เทียบบางรายนั้นบอกว่าไม่มีการขอ อนุญาตแต่ว่าแอบอ้างไปเป็นคู่เทียบนะฮะและนอกจากนั้นหลังตรวจสอบมีการนำเอาวัสดุหรือพัสดุที่มีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วเอามาสับเปลี่ยนใหม่หลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้เรามาติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ